สวัสดีจ้ะพี่จ๋าก็กลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะกับ เกมโปรดนะจ๊ะ Lucky Neko หรือสล็อตแมวเป้าของเจนิดนะจ๊ะวันนี้ก็แบบพบทุนมา202บาท72บาทจากเกมก่อนนะจ๊ะอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากจ้าทุน202บาทเลขมงคลเอาเลิกเอาชัยไปก่อนนะจ๊ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าในการกดไลค์คลิปคนละยอดเนาะเอาไปจ้าเดิน bet 3ก่อนนะจ๊ะ เกมไวเช่นเคยกดมือไปก่อนนะจ๊ะ ก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะนอนๆ ใครที่ยังไม่ดูคลิปเมื่อตอนกลางวันนะจ๊ะก็ฝากด้วยนะจ๊ะ เนาะแบบทุนแบบ100อย่างเงี้ยใครที่อยากเล่นทุนน้อยอะไรเงี้ยก็กลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะจ๊ะดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เนาะ อย่างในรอบนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้เจ๊หน่อยเด้อในทุน202บาทเนี่ยเลขสวยอยู่นะจ๊ะ ก็โอเค scatter ยังไงก็พี่จ๋าไม่ลงนะจ๊ะ ก็นี่นะจ๊ะเป็นการเติมครั้งที่6ของเจนะจ๊ะมาในเวลา 5:27 น.เวลาเทพที่คิดเองเช่นเคยจ้า เนาะอุ๊ย ใจ7บาท กับ bet 3บาทอ๋อเอาไงก็ มาอย่า bet ลงดีกว่าเพราะว่า ทุน202บาทเหลือ150ก็บาทโอ้ my god เดิน bet 1ก็พอนะจ๊ะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวค่อยไต่ bet ดีกว่าเอาความเหมาะสมของทุนดีกว่าเนาะ โอ้โหเอมาจ้าทุกอย่างเกิดขึ้นไวอยู่นะคะว่า โอเค30ยกไปเลยจ้ากับ bet 1บาทเนาะเพราะว่าทุนจะหมดโอ้โหดึงเร็วมากค่ายดึงเร็วที่สุดเอาคืนจ้า เนาะ ก็สำหรับ Lucky Neko วันนี้นะจ๊ะโดยรวมก็ไม่ได้แย่เนาะแต่ก็ยังไม่สนุกเท่าไหร่ก็เลยเติมมาเรื่อยๆจนเป็นการเติมครั้งที่6ในรอบนี้เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจนิดคนตัวเล็กตัวน้อยคนนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋ามาป้าบ6บาทมาดอกนี้ต้องมาแล้วไหม14บาท40สตางค์ยังไงก่อน รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟของเจนิดในรอบนี้ได้33บาท60สตางค์จ้าพี่จ๋า ไปจ้าไปคิวมา ป้าบ ยังไงก่อนเจมาจ้า ยังไงซูชิคำบักเอฟ4 บาท มาสวยดอกนี้ต้องได้แล้วไหม14 บาทกับ bet 1 บาทก็ถือว่าเด็ดดวงพวงมาลัยยูเนี่ย39 บาทเป็นไง bet 1 บาท รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟของเจนิดในรอบนี้ super mega 60 บาทโอ้โหเลขมงคลเลขเด็ด นะจ๊ะไหนวันนี้ใคร แบบถูกรางวัลบ้างจ้าหรือว่าเกลือบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะจ๊ะ มาจ้ะปาบ2 บาท ใบพัดใบใจ ปาบ นะจ๊ะอยู่ที่8 บาท 60 สตางค์จ้า มันต้องได้มาคืนแล้วไหม ไป หมดรอบหมดรอบหมดรอบซะ หมดรอบซะมายังได้อยู่1 บาทเอามา ไปจ้าใบช่อง3จ่ายไม่ถึงบาทหมดรอบหมดรอบ โอเคจ้ากดมือไปก่อนซูชิลงจ่ายไม่ถึงบาท มาจ้าก็ไม่ถึงบาทเอายังไงก่อนก็ไม่ถึงบาท ลุ้นอะไรขนาดนั้น โอเคปรับเบ็ดขึ้นนะจ๊ะไปที่4 บาท เลขคู่เลขใจ ใครที่ขอ Lucky Neko ทุนอะไรก็คอมเมนต์ขอได้นะจ๊ะเจรู้สึกว่าดวงคืน Lucky Neko เริ่มมาแล้วเนาะแต่ก็ไม่ได้แบบเวอร์วังปาบ100 บาท bet 4 บาท แต่ก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นแต่ก็สนุกอยู่เอามันอยู่เนาะโดยรวมก็ไม่ได้แย่นะจ๊ะเนี่ยมันก็ตรงใจ100 บาทจ้าพี่น้อง bet 4 บาทเป็นไงล่ะ ก็ไม่ได้โดนหลอกนะจ๊ะช่วงนี้เนาะกับแบบ Lucky Neko นะจ๊ะถ้ามีความกระไรกระเสียก็ต้องทำใจไว้อุ๊ยไปเลยจ้า เข้า free game เนาะเนาะนะจ๊ะ10โยกไปเลยจ้ากับ bet 4 บาท สวยงามพระราม7ยอดยู่นะจ๊ะ นะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะจ๊ะอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็เซให้กับการติดตามใหม่นะจ๊ะยุทธใหม่ที่ติดตามเจนะจ๊ะ กรมกราบอย่างงามเลยนะจ๊ะ อ่อนขนาดนี้แล้วนะไม่ใจอ่อนก็ไม่รู้จะยังไงแล้วมา คูณ8เอาจะหมดรอบเฉย อุตส่าห์เข้าฟรีเกมอ่ะเป็นไงก็ยังไม่เห็นตัวเลขเลยอ่ะ โอเคค่ะใบพัดไปใจ109อุ้ยเด็ดดวงพวงมาลัยอยู่ดอกเมื่อกี้นะ เอมา50 บาท รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนใบเอฟของเจนิดมาแล้วจ้า super mega 252 บาทจ้าพี่จ้าสุดยอดยู ใครบอกว่า Lucky Neko แย่ก็ไม่ได้แย่นะจ๊ะอย่ามาว่าเกมโปรดของเจนิดนะ มาปาบ ไปจ้าเงินรางวัลก้อนโตก้อนใจ121บาท60สตางค์จ้ะพี่น้อง กับเบ็ด4บาทอุตส่าห์เข้าฟรีเกมทั้งทีเนาะมา แมวทองลงปาบคูณ18อ้าวมาจ้า10การหมุนฟรีนะจ๊ะ384บาท80สตางค์กับเบ็ด4บาท จำว้าวที่สุดโอเคเดินเบ็ดไวไปเลยจ้ะมาไต่ทีละเบ็ดไม่ใช่แล้วหรอกกลัว เนาะ ก็ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะจ๊ะ เนาะแบบไม่มีใครโชคร้ายไปตลอดหรอกวันนี้ไม่มาก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปนะจ๊ะ3-4ยกไปก่อน แต่มันก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะจ๊ะแบบ พอทุนน้อยเนี่ยค่ายก็เริ่มปล่อยให้แตกนะรู้สึกเหมือนกันไหมกอด แต่เจ๊รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้นะแบบดูดไปดูดไปดูดไปไม่รู้แต่บางทีก็ดูดจนหมดไวที่สุดไวเหมือนกันนะจ๊ะ งงเหมือนกันเอาเดาใจไม่ถูก ก็แบบเล่นแต่ได้แบบพอได้หายใจหายคอเขาเนาะ รางวัลก้อนโตก้อนใจ162บาทจ้ะพี่จ้า ไปจ้า ก็ได้หลายเป๊กอยู่แหละวันนี้นะ รวมๆมาแล้วอะ ยังไงก็ปาบปาบ มาจ้ามาช่อง2กับเจ6บาทลุ้นอะไรปะนั่นอย่ามั่วบ้านงานหลายดอกนี้60บาทมาจ้า ปาบ5บาทมั่วบ้านงานที่สุด ปาบต่อหน้าต่อตา36บาทยังไงก็รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจนิดในรอบนี้รางวัลเมกะ201บาทเป๊ะเป๊ะเลิศอยู่นะแบบเกือบเท่าทุนที่มา นะก็เล่นแต่พอหายอยากนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นจนติดงอมแงมเนาะ ทำมาหากินดีกว่าเกมแบบเอาพอเอามันก็พอแล้วเนาะ ยังไงก็ ปาบปาบปาบหมดรอบหมดรอบ หมดคิวมาสวยจ่าย3บาท เฮ้ยน่าจะมีแมวทองมาเนาะจะเป็นแต่เด็ดดวงอยู่นะพี่น้อง ไปจ้า ให้มันจบที่7บาทก่อน ไต่เบ็ดทีละนิดทีละหน่อยนะจ๊ะ เนาะแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวรู้ตัวเองย่อมดีที่สุด เล่นเกมนะจ๊ะอย่าให้เกมเล่นเรานะจ๊ะพี่จ๊ะ ป้าบ4 บาท มา10มา ปาบเข่าให้2 บาท มัวบันงานที่สุด Lucky Neko มาแมวทองก็มาด้วย42 บาทจ้าพี่จ้า ก็เงินเท่านั้นเนาะ ไปเลยจ้า10 บาท กดมือไปกอด เงินเท่านั้นนะไม่ติ้งธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับพอเช่ไปจ้ะยังไม่จบ สวย3 บาทยังไงก่อน ยังไงก่อน Lucky Neko สล็อตแมวเป้า แมวทองอีกอย่างก็ว่าไปนะแต่สำหรับเจเจจะเรียกว่าสล็อตแมวเป้า จ้ะเอาเป็น10โยกไปก่อนนะจ๊ะก็เป็น10 บาท10โยก10 บาทอะไรทำนองนั้น หมดไวอีกแล้วโอ้โหเข้าปั้นมายังไงก่อน อ๋อหมดรอบเฉยลง1 รอบงงเป็นไก่ตาแตกเลยจ้า ไว้ช่อง2แมวทองก็ไอพัดใบจ่าย16 บาท มาเจมา4 บาท12 บาทจ้ะพี่จ๋ายังไงก่อน มา คำบักเอฟจ่าย20เคต่ออย่าหยุดยั้ง ก็บอกแล้วว่าอย่าหยุดยั้ง แมวแบบบางวันก็แจกบ่อยบ่อยแมวทองลงบ่อยมากบางวันก็ฟรีเกมเป็นบ่อยมากเดาใจไม่ถูกเป็นช่วงๆเนาะ มา ป้า วิ อยากดู scatter บ้างอ่ะ อยากลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นตลอดไป โอเคเบียด10บอหน้าไหวนะจ๊ะ ไปที่7เหมือนเดิมก่อนนะจ๊ะแล้วก็30ยกไปจ้า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์พูดคุยก็ได้จ้า จะพยายามตอบนะจ๊ะว่างๆเนาะ ก็ใครที่เป็นวัยรุ่นกะดึกก็ไม่ควรพลาดนะจ๊ะ คิวมาปาบ2 บาท งงเป็นไก่ตาแตก ต่อหน้าต่อตาเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง ปาบอุ้ยสวยมาต้องมาแล้วไหมดอกนี้เลยดอกเดียว403 บาทเด็ดดวงที่สุดซูชิต่อ126เห็นไหม เป็นไง บอกแล้วไง Lucky Neko ไม่ทำให้ผิดหวังนะจ๊ะพี่จ๋า super mega 546 บาท very good เจมาจ่าย1 บาท เนาะแบบจ่ายน้อยจ่ายมากสลับกันไปนะจ๊ะ scatter มาให้ลุ้น มาให้ลุ้นมาให้ลุ้นไม่ลงจ้า ไปจ้าไปพับไปใจ ป้าแมวทอง ป้าบ16 บาท เอมา16 บาท อีอย่างต่อวายต่อ หมดรอบเฉย โอเคไปเลยไปเดินต่ออย่าหยุดยั้งก้าวหน้าไปก่อน ก้าวหน้าแต่ก็หยุดให้แตกด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ก้าวอย่างเดียวไม่หยุด ไม่ลงยังอีก ยังอีก จ่าย1 บาทเบ็ด9 บาท ไปจ้า อุ๊ยซูชิ พอเห็นซูชิปุ๊บกลืนน้ำลายจ้าหิว อยากกินแซลมอน ลงหมดเสือ3ยังไงซูชิมาอีกหิว ดึกแล้วเนาะก็ต้องหักห้ามใจนะจ๊ะไม่ให้กินเนาะ จะเสียสุขภาพ ซูชิบ่อยมาบ่อยรู้ว่าหิวก็มาบ่อยเหลือเกินนะจ๊ะสำหรับซูชิ โอเคมาป้าบ3 บาท สวยป้าบ14 บาทจ้าพี่จ้า คิวมาป้าบ1 บาท โอ้ย มาลงดีกว่า6 บาทจบ ปิ้งซื้อไปเลยนะจ๊ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะจ๊ะอยากเล่นเกมไวบ้างก็เลยซื้อแม่งเลยอะ ซื้อปุ๊บเงินลดไม่เป็นไรนะจ๊ะพอได้ลุ้นเนาะ ค่าได้กล้าเสียอยู่แล้วเจนิดคนนี้ ไปจ้ะ ว่ามันเปื่อยๆเอื่อยๆนะก็เลยลองซื้อดูนะจ๊ะเผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ450 บาท จะเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศไหนเนาะอะมา ป้าบวาย133ได้ยังได้ยังได้ทุนคืนยัง เอ้าไม่ช้า เราก็ตกก้อนใจก้อนไม่ของเจนิดในรอบนี้นะจ๊ะ207 บาทเอาไกลละไกลละไปอีก ไปอีกเลยจ้า Lucky Neko โอ้คำนี้ คำบักเอฟ172 บาท แมวทองลงคูณ10เรามันก็ตัวก้อนใจก้อนเอฟของเจนิด172 บาท80 สตางค์จ้าพี่น้อง ก็เด็ดดวงอยู่ถือว่าไวอยู่เกมไวอยู่เอามา ยังไงก็ดูที่รวมราคาดีกว่าเอาคูณ14ลงแล้วแมวทองยังไงกอด ป้าบคูณ16เหลือ1รอบจะหมดรอบแล้วอ๋อรอบสุดท้ายแล้วจ้าไม่ลงไหมลงมาสิดอกนี้ต้องได้แล้วไหม78 บาทเด็ดดวงอยู่ป้าบ คอมโบต่อเนื่องป้าบ78ซูชิมาต่อ120เป็นไงล่ะ คมแดงของเรา540โอ้โห รางวัลก็โตก้อนใจ Super Mega 822สวย สวยงามพระราม7ยอด มารางวัลรวมนะจ๊ะกับ การลงทุน450 1,201 บาท สุดยอดเด็ดดวงที่สุด เป็นไงล่ะ ไปจ้า เป็น20ไปเลยเนาะก็ถือว่าเยอะอยู่กับทุนขนาดนี้เนาะอย่างนั้นก็มีความกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วนะจ๊ะก็ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะจ๊ะ มาทุน202 บาทของเราเดินทางมาไกลอยู่ มีได้ก็ต้องมีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะ ไปพัดไปใช้กับไว้ช่อง2ปา150ที่สุดเวดีกูด18 บาท ไปจ้า12 บาทมา กะจะเล่นเอามันดีกว่าเนาะ คิวจ้า ปาบเข้าให้24 บาท ยังไงเบ็ด20เบ็ด20ก็ไหวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my god พี่น้อง ยังไงก่อน ยังไงก่อนโคมแดงมา20 บาทเท่าเบ็ด ยังไง ยังไงดอกนี้ต้องมาแล้วไหม61 บาทยังไงก่อนสาหร่าย scatter ลงไหม scatter ต่อเลย มาทำให้ใจเต้นตึกตักไม่ลง ไปต่อ โอ้โหเกิดขึ้นไวอยู่นะ ยังไงก็ อย่าหยุดยั้งยังไม่หยุด ยังอีก ไม่กดเบรกให้เลยนะจ๊ะบอไหวบอไหวโอเคครึ่งหนึ่ง ต้องมาแล้วไหม ไปพัดไปใจ ไปต่อ ไปต่อ10มาใจ6 บาท ยังไงก่อน ได้ยัง ได้ยัง จะหยุดยังเจมา4 บาท 50 สตางค์ ไปต่อคิวมาจ้าแมวทองปาบ12 บาท อุ้ย อุ้ย อีหยังก่อน หยุดได้ยังโอเคจ้าข้าวปั้นของเราปาบ160 บาทสวยเดี๋ยวดวงพวงมาลัยเคมาดอกนี้96 บาทเอ้ย รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมักเอฟของเจนิส256 บาทจ้าพี่น้อง ยังไงเป็นยังไง แจ่มว้าวอยู่ ไปต่อ 10 เจมาแมวทองของเราปาบคูณ6จ่าย12คิวมาต่อปาบ9บาท มา10มา ปาบ12บาทเอ้ยดวงนี้สวยเด็ดดวงที่สูตร336บาทจ้ะพี่จ้า มาต้องมาแล้วไหม160บาทสวย โอ้โห จำว้าวมากจ้า รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจนิดซูเปอร์เมกะ601บาทจ้ะพี่จ้า เจว่าหยุดดีกว่านะจ๊ะพอแล้วก็แล้วเนาะเพราะว่า รู้ตัวเองดีที่สุดเนี่ยทุน202บาทได้มาแบบทุนได้กำไรมา 2,000 กว่าบาทก็คือแบบสุดยอดเลยนะจ๊ะยังก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการจดบ้าอะไรก็กดสิจ้ากดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะยังไงก็เจอกันในวันคลิปของพรุ่งนี้วันนี้ราตรีสวัสดิ์